ชีวิตผู้ชายอย่างเรา บางอย่างก็เยอะเกินไป บางอย่างก็ยากที่จะควบคุม บอกเลิกว่ายากแล้ว บอกเลิกแล้วไม่ยอมไป โคตรยาก
แฟนไม่มีวันนี้ฟรี
เต๋อ
ออย
ออยปั่นป่วนชีวิตผมตลอดเลย
ตาไม่เจอนานเลยอ่ะ สบายดีนะ ถ่ายรูปกัน
ออย
เอ้าขยับเข้ามาสิ ยิ้มสิคะ ยิ้มสิ
และเนี่ยเป็นครั้งที่ 269 ที่ออยมารังควานผม วันเนี้ยคงไม่เจออีกนะ
ออย
เป็นไรไหมคะ
ขอโทษครับผมไม่เป็นไรครับ ออย ออยขอโทษนะครับไม่ไหวแล้วครับ
ครั้งนี้แหละ ครั้งนี้แหละ ผมจะเอาออยออกไปจากชีวิต
บาย
ผมทำสำเร็จ
ออยออกไปได้แล้วว่ะ
เราว่าออยยังอยู่อ่ะ
ออยไม่ไหวแล้วว่ะออยกลับมาป่วนตลอดเลย
แล้วของที่ให้ใช้อ่ะหมดไปยัง
หมดนานแล้วนะ
นั่นไง ก็เพราะว่าไม่ใช้นี่ยังไงออยก็เลยกลับมา
นีเวีย เมน พาวเดอร์ เซรั่ม
Nivea Men. It starts with you.